สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่หก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมาชมบรรยากาศกันครับ แจ้งวันหยุดนะครับแม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอามือนี้บรรยากาศนะครับผู้ชมเต็มสนามนะครับ งัวก็เต็มนะครับงัวแน่นนะครับวันนี้เขานะครับ ไปอย่างเลาะเบิ่งกันนะครับ ก็จะถามว่านะเป็นราคาจังไงเนาะมื้อนี้นะครับ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทไม่ห่างเนาะเท่าโบดขายจักบาทนะหมื่นเท่าไหร่นะ
แม่น หมื่นหมื่นสี่พัน
หมื่นสี่พันเรา สูงร้อยสี่สิบบวก แม่แยกลูกท้องว่างนะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับเอาไปขุนนอนนี่ ครับ
สี่
หมื่นสี่
ลูกแรก
ลูกแรกครับเอาเขาพันเด็กกันอยู่เครื่องดำนะครับเท่าโบดเท่าโบดนะครับ
เครื่องดำ
เท่าโบดนมสีนมสวยนะครับ นมสีนมสวยเนาะหมื่นสี่นะครับ นะครับ นี่เอาไปคุ้นแล้วเนี่ยข้าวเดียวก็ได้เดทับแล้วนะครับ อันนั้นเจ้าบ้านเนี่ยมัน
นั่นแม่ลูก
แม่ลูกครับ แม่ลูกไปเสลูกคนไปเส ลูกคนไปเส ลูกไปที่ไปไปหาเลี้ยงเลยเอา
สองหมื่นกว่าบาท
สนใจเนี่ยติดต่อได้เบอร์ใด
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
สี่หกเจ็ดแปด
สี่
สี่หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับเอา ว่าห่างนะแม่ห้างแม่ห้างนะครับ แม่แยกลูกนะครับซื้อข้าวเดียวแกได้ทับแล้วนะครับแยกลูกไปเนี่ยทับทับกระติดไว้ งัวจอยผู้เฒ่าเป็นว่าทับติดง่ายตัวนะครับเอาทายางงามอยู่เด้อ ทายางกับพ่อใช้ได้อยู่นะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกโครงสร้างดีนะครับไปเลี้ยงอ้วนขึ้นมาเนี่ยเหลี่ยมมองมุม อันนี้เศร้ากวนของไอ้ายเพิ่นครับ แม่ลูกลูกแม่ นะครับ งัวแดงๆนะครับ สองหมื่นกว่าบาทนะครับ
เปิดสามห้า
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแรก
ลูกตัวเมียลูกแรกครับสามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันต่อรองได้
ตัวแต่รถแต่แม่แต่ร้อยสี่ร้อยสามห้าบวกร้อยสี่โค้งสร้างไง โค้งสร้างดีงัวตื่น <laughs> งวม โอ้ยแม่นั่นงวมตื่น กล้ามเนื้อสวยสามหมื่นห้าพันนะครับ
สามหมื่นห้า
ใหญ่นะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ ตัวแดงเครื่องดำนะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำครับ นุ่มสี่นะครับสามสิบห้านะครับ มื้อนี้บรรยากาศคึกคักผู้ชมกลับมาแล้วนะครับแล้วให้แล้วหน้าผู้ชมกลับมาแล้ว <laughs> สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหก
สามเก้าเจ็ดหกนะสนใจนะพ่อคอนกุดชุมนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามกันนะครับ ครับ นะครับงัวแน่นนะครับมื้อนี้นะครับผู้ชมหลายนะครับ ค่างัวก็ยังนะนิ่งๆอยู่นะครับ ตัวถือก็มีตัวแพงก็มีนะครับ เอาเบิ่งกันนะงัวจอยๆมันนะ งัวขันน้ำเดือนเนี่ย เมียลูกลูกผู้เนาะ
ราคาห้อง
ครับ
โคมนี่ลูกเมียโคมนี่ก็ลูกเมีย
ค่าเจ้าบาทนะครับครบนี่
สองหมื่นสิบห้าร้อยครับ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเป็นครับแม่ลูกมันครับครับ
โคมนี้กัน โคมนั้นคือกัน
ครับ สองหมื่น
มีสี่โคมราคาเดียวกัน
ครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอาเอาอันนี้เท่าโบดแม่ลูกลูกแม่คนเนาะโอ้ยตัวเลี้ยง
โคมนี่ลูกเมีย
ครับ
โคมนี่ลูกผู้โคมนี่ลูกเมีย
ครับ ค่าเบาๆเนี่ยเศร้าแต่
ราคาห้อง
เบิ่ง ครับ ต่อได้อีกเรียกให้หนังนะราคาห้องซื้อด้วยนะครับ เท่าโบดเท่าโบดสูงร้อยสี่สิบอันนี้ก็ร้อยสี่สิบบวกครับ ครับ อันนี้ก็ร้อยเกือบร้อยห้าสิบกว่านะครับ เขายังสดๆอยู่นะครับงวดจอยซื้อ งวดนี้น้ำท่วมมากเหมือนคือคือจ่อย <laughs> ครับ เบิ่งเขายังสดๆอยู่นะครับ มันบ่มีหญ้ากินนะ ครับ งวดมันมีหญ้ากินสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เบอร์ศูนย์ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ด
ห้าสี่หกแปด
ห้าสี่หกแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามเอางัวแม่ลูกโคมถึกๆเอา เศร้า โคมละเศร้ากว่านะครับ เบิ่งนะครับนะครับ นะครับ เบิ่งแดงดีแม่ลูกลูกคูนะครับเลี้ยงอ้วนขึ้นมากับลูกก็ได้ขายหมื่นกว่าแล้ว เบิ่งหน้าเบิ่งตากันนะ
สองหมื่นสิบห้าร้อย ราคาห้อง นี่โคมหนึ่ง สี่โคมนี่
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โคมนะครับ เบิ่งเนี่ยนะ เอาตัวนี้เครื่องเพชรบ่เต็มมันเลยนะครับ เท่าบัวเกินนะครับอายุหลายกับ นะครับงัว เพิ่นยกขอกมาเลย <laughs> มันเหมาว่ามันมาครับ งัวมันหลายจริง งัวหลายมันเลยได้ขายถูกนะครับยก เจ้าของนะครับ เจ้าของนะครับเจ้าของหน้าสีเศร้าเลี้ยงนะครับเพราะว่าเพิ่นว่ายกขอกมาเลยเนี่ย ยกฝูงมาเลยนะครับ นี่เพิ่นซื้อยกฝูงมาเลยนะ หนึ่งโคมสองโคมสามโคมสี่โคมนะครับยกฝูงมาเลยนะ งัวมีแต่สดๆเด้อนะครับ นะครับ เต็มที่ก็บ่เกินลูกสองลูกสามนะครับเขาเนี่ยบ่ทันได้กันเขากันนิดเดียวนะครับ นะครับ ประมาณลูกสองนะครับ คาดว่านะครับ ว่ายังสดๆทุกตัวนะครับเต็มที่นะเขากับกันเดียวในลูกแรกนะครับ มีเท่าเนี่ยก็เป็นแน่ขายนะ นะครับ นะครับ ของถือของถือพี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ โคมนะครับ อืม ครับ นะเพิ่นเปิดเพิ่นเปิดแต่เมียกับหมื่นหางเนี่ยทั้งนั้นนะนะ ขายเป็นงัวห่างเลยเด้อืม ครับต่อได้อีกเพิ่นว่าต่อได้อยู่นะครับ ครับ มื้อนี้ ครับราคางัวนะครับ นะครับ มีเล่งกันนะ มีงัวพ่อเบิ่งได้บ่งัว งัวงามๆนะงัว ครับ เศร้าเก่าเลยนะนะครับ งัวใหญ่พี่น้องสาวใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ สีข้าวเปลือกพุ่น นะครับ
สาวหน่อยหมื่นเก้าพัน
อันนั้นสาวน้อยหมื่นเก้า อันนี้อันนี้สาวเก่านะครับ ใหญ่นะครับ งามเต็มดีนะครับงัวอ้วนงัวงามนะครับ งัวอ้วนงัวงามนะครับ เครื่องเพชรนี่เนี่ย ได้แขวแท้แล้วบ่เนี่ย
จังหวะ
บ้านไหนยิงเบิ่งอยู่นะครับ ยิ้มมึงไงล่ะ <laughs> แต่ว่างัวใหญ่ไปหน่อยเนาะใกล้สิพอผสมแล้วล่ะนะครับแต่ว่าอันนี้แดงดีแห้ง นะครับ แดงดีนะครับ นะครับ เครื่องดำนะครับตัวนี้หมื่นเก่านะครับอันนี้เศร้าเก่านะครับ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
เจ็ดสามศูนย์แปด
เจ็ดสามศูนย์แปดสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนะครับ นมงามในนมสีนะครับ นะครับแดงอยู่อ่ะงัวใหญ่งัวงามนะครับงัวใหญ่งัวงามกับพี่ให้เบิ่งอยู่นะครับ ครับ ครับตัวเนียนแดงเนี่ยแดงทางยาวนะครับสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ แดง นะครับต่อได้คือเก่าเนาะ งัว นะครับงัวงามก็มีนะครับงัวจอยก็มีเดี๋ยวเบิ่งกันนะงัวจอย ครับงัวจอยเป็นเดือนเลี้ยง งัวจอยงัวห้าง แม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูก
ค่าจักบาทนะครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ หมองขายธรรมดาครับเนี่ยแม่ลูกลูกเมียพี่น้องเอา ครับผู้ใดอยากได้งัวถือพี่น้องครับหมื่นเจ็ด นมซีอยู่นะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับลูกประมาณสามตัวสี่ตัวนะครับบ่เกินลูกสี่หรอกนะครับ นะครับ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกไม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกนะครับยาวนะครับขาดน้ำเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอานะครับ เดี๋ยวก็ได้เสื่องนะครับ เดี๋ยวก็ได้ทับแล้วนะครับ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เบอร์ครับศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สี่สองศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ด
สี่สองศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ด
ศูนย์แปดสองเด้อ
นะครับ ศูนย์แปดสอง
เออสี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
หนึ่งสามสี่เจ็ด
หนึ่งสามสี่เจ็ดนะครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับมองขายนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่ลูกลูกแม่นะครับ ลูกประมาณสี่ตัวนะครับลูกประมาณตัวที่สี่นะครับ หมื่นเจ็ด แม่ลูกลูกแม่นะครับ ครับ คุณน่ะกินหญ้าเก่งอย่างนี้ได้ขาดหญ้าอย่างเดียวนะคุณน่ะ สดชื่นดีนะครับกินหญ้าดีนะครับ อยากหญ้าแห้งอยู่แต่ว่าไม่มีหญ้าให้กินซื้อนะครับเอาไปเลี้ยงเบิ่งนะครับ ครับ